เอฟ เค บนยานจะได้มือไทคูนอืมไม่มีใครไอ้ดีนี่มีอะไรเหรอป้ามีอะไรอยู่บนหัวนายด้วยอะอะไรบนหัว โอ้ยระบบไปทั้งตัวเลยกูเออทำอะไรแจ็ค เออแจ็ค โชคดีนะแจ็คไว้เจอกันใหม่นะป้าย เออ
เราจะเมื่อหาแล้วเนี่ย
ลงมา
วาง
ทีแจ็ค
โอ้ยจะได้เอาจริง
โอ้ย โอ้ยหัวฉันเฮ้ยเจ้าบ้าเฮ้ยแจ็ค
โอ้ย
โอ้ย
ฉันลงแล้วเว้ย
โอ้ยดูท่านะ
โอ้ยแกทำหัวฉัน
ใส่เงา เฮ้ยลงมา ไปเลยเจ้าเบา
Stop posting about ball.
เราสองคน
เราสองคนคือ
อันติเมตบ๊อบ
Ultimate Bob
มาแล้ว
มาแล้ว
ตัวนี้ที่สวยเลย
ทุกคนมายืนบน กูพร้อมละกูชักปืนละ
ชื่อมันจะพูดมากเอ๊ะไหนดูสิไม่ โอ้จะผ่านแล้วโอ้จะผ่านไม่ได้ โอ้ย โอ้โหเชี่ยอะไรวะน่ะ
แก๊งขี้หมาไม่ต้องพูดว่าทำไมชื่อนี้เพราะว่ามันเป็นตัวประกอบ
กูจะอึ้งเป็นยิ้มเลยกูจะได้คิวแล้ว เออ เฮ้ยเฮ้ยมันจะเลิกตอนไหนวะหรือว่ามันยอมแพ้หรือวะฉันจะเสียชื่อเสียงไม่ได้เองเลยสิเยอะแยะขนาดเนี้ย ถ้ามันขยับเมื่อไหร่ยิงมันเลยนะ ถ้ามันขยับแล้วก็นะแกขยับเจอดีแน่
อาการแบบนี้มันดูแปลกๆนะพวกทำไมมันเงียบจังอะ
แกขยับเมื่อไหร่แกเจอบ๊อบแล้วแน่ ละ
มึงไม่ปรึกษาคนอื่นก่อนเหรอ
มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันขยับแล้ว เฮ้ย เฮ้ยดูสิว่าพวกแกจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่พระเจ้าเอ้ยนี่มันโง่จริงๆเลยที่จะต้องไปดูอะไรแบบนี้เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเลย
ไปได้
นั่นมัน Ultimate Bob เหรอว่าแต่ฉันจะจัดการมันได้ไงเนี่ย โอ้ฉันรู้แล้ว
ฮ่า
โอ้ยมาเลย เฮ้ย จะไม่มีใครรอดจากที่นี่ ไม่ ไม่ไหว ขนาด Ultimate Bob เนี่ย แหมได้คิวมันตั้งเพิ่มตั้งสิบสองแน่วันนี้มันดีจริงๆแกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ พวกแกอยากจะมีเรื่องกับฉันพวกแกต้องการฆ่าฉันนะแต่พวกแกไม่อยากตายก็หยุดฉันสิ
แหมแหมไอ้คนนั้นเก่งจังเลยนะถ้าฉันฆ่าฉัน ถ้าฉันฆ่ามันฉันจะเป็นร่างสีเขียวแล้วฉันก็จะไปลงแข่งแล้วฉันก็ฆ่าทุกคนไปเนี่ย ของที่นี่นี่มันดีจริง
อืม อืมหวานเจี๊ยบเออ แกคิดว่ามันช่วยเหรอ ฮีโอ้ยเหลือแค่หนึ่งคิวเธอก็จะเป็นร่างขั้นสุดยอดแล้วชิบหายแล้วมันเหลือแค่หนึ่งคิวตายไปซะ แล้วมันไม่โกรธ
เออ
โอ้
โชคดีไปนะแก
โอ้ ขอบคุณนะ
นี่นะอืมแต่ลงหนึ่งคิว
โอ้ยไอ้ ไอ้เชี่ยโอ้ยมึงเกลียดกู
นี่ แกน่ะน่าสนใจกับฉันดิ
ใช่ใช่ฉันรู้ว่าแกจะฆ่าฉันแต่มึงเพิ่งมาแย่งกูนี่
แล้วทำไมฉันอยากได้คิวเหมือนนายนั่นแหละโอ้ย เฮ้ยแกน่ะมันอ่อนด้อยนะฉันฉันเคยเจอแกนะไอ้แจ็คเน่ เน่ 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 เน่เน่เน่
เวลามึงทำทีไรไม่เคยปรึกษากูเลยกูจะออกเกมแล้วไอ้เหี้ย
อืม ฉันมีโมเมนต์อยากจะทำก่อน
ฉันเห็นทุกคน เชิญนี้แหละหมวกของฉัน
เอาล่ะ แกไม่มีทางฆ่าฉันได้แกก็แข็งแกร่งดีนะแต่ฉันน่ะแก และฉัน เอาคิวมาให้ฉันก่อนนะฉันจะไม่ฆ่า
ฉันไม่รู้แต่นายโง่หรือเปล่าเพราะว่าการให้คิวมันก็คือการฆ่า
โอ้
แก๊งกูจะเรียกว่าแก๊งได้ไหมเนี่ยมันมีแค่คนเดียวเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่ใช่ไม่
Holy shit นี่แกเพิ่งฆ่าคนนั้นเหรอได้ฆ่าได้ไงอ่ะ แกคิดเหรอว่าจะจัดการฉันได้อะแกมันก็แค่ผู้เล่นปกติที่ใช้ kill speed อะแกมันโง่ฉันจะฆ่าแก ไม่แล้วนี่ มันไปไม่ได้ ทำไมแกถึงป้องกัน attack ของฉันได้ อยากจะรู้อย่างนั้นเหรอฉันมีโล่อยู่แล้วไงฉันมีโล่กันตายอ่ะฉันมีสามชีวิตด้วยเออฉันซื้อเออก้าชีวิตมาด้วยซ้ำอ่ะนะแล้วมันไม่กด
ทำแบบนั้นไม่ได้
เออ โอ้ยแกได้ไปสักไกลเลยว่าแต่แกอยู่ไหนเนี่ย ฉันต้องฟาร์มสลับเพื่อจัดการฉันแบบแล้ว มาเจ้ามือเอาว่าแกจะไปเลือกกับฉันสินะ ย่า เฮ้ยฉันวิ่งเร็วพอแน่มาเฮ้ยโอ้ยแกมีบาลีด้วยเหรอที่หายไปแล้วตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าบ้าเฮ้ย
นี่แกคิดว่าการ
แก โจมตีแค่นั้น
อะไรฉันได้เหรอ
เฮ้ย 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 เออ ดิลกาสามตลบหาม มีแต่ควัน เฮ้ยโอ้ยโอ้ย มันอยู่ไหน เออ เออ เฮ้ยจะบ้าเฮ้ยแกแก
หนีไม่รอดแล้วเนี่ย
ไม่บอกฉันทำจอยบาเลียฉันแตกนะ
ขัดแก้ว เฮ้ยมันอยู่ไหนเฮ้ย
แต่คนเลี้ยงฉันทันหรือเปล่า โดนนะนะ
ให้พวกยินดีด้วยนะที่เป็นวันเกิดนายเออฉันอยากให้ของขวัญมาดูสิ
เฮ้ยมึงคิดว่ากูรวยปะหนึ่งร้อย Robux นะเฮ้ยพวกมึงไม่สนใจกูเลยเหรอหนึ่งร้อย Robux เนี่ยกูรวยแบบเออ
คืออะไรอ่ะคืออะไร
ไม่รู้สิพวกมันเป็นรอยแตกอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวฉันเช็คเองเออลาลาลาเฮ้ยข้างในดูปกติดีนะเออว่าแต่นั่นละออกมาได้แล้วโอ้ย
เฮ้ย
จ้า
เปิดหาอะไรกับเพื่อนวันเกิดเพื่อนเราวันเนี่ย
นะ
เออ ปาร์ตี้นี้มันก็สนุกเลยแต่ว่าเออไอ้สองตัวนี่มันมาได้ไงมันไม่ได้นัดหมายกับพวกเรานี่
พระเจ้า หุบปากไอ้สัส
เฮ้ยเจอบอลของฉันหน่อย เฮ้ยเฮ้ยแล้วก็จงกลับมาลา ผมบอก โอ้ รู้นะว่ามันยังไม่ตายเพราะเออบทมันเขียนอย่างนี้เอางั้นเถอะฉันต้องไปฆ่ามัน
มันเกิดบ้าอะไรวะเนี่ยมีคนตายไปตั้งหกคนอ่ะ
เออเราที่บ้านลอดี้อ่ะ birthday ของมันวันนี้มันล็อบบี้
ได้ดีเลยเว้ยไปจัดบนล็อบบี้กันดีกว่าเว้ย
ฉันไม่รู้ ความคิดของฉันจัดการให้พวกนั้นก่อนเรียบร้อยไปหมดละแล้วฉันก็แปลงร่างขั้นสุดยอดแล้วก็ไปจัดการมันไอ้เจ้าบ้าเอ้ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยนี่แกต้องการอะไรแน่จริงก็ออกมาสิวะไอ้โง่ ฉันจะไม่ได้แค่แต่ฉันอะจะได้แน่พวกเราแน่จริงก็เข้ามาโอ้สุดยอดเลยพี่
มัน
ร่างขั้นสุดยอดเป็นอย่างนี้เองเหรอ
แต่น้านั่นแหละไม่ต้องห่วงหรอก
โอ้โหแย่งฉันไปหมดเลยเออเออเออฉันมีเก้าชีวิตเว้ย
ในที่สุดฉันก็มาถึงแล้วเออ
นี่แน่นี่แน่เออเออแน่เออ
บอกบอก โอ้ย เออเพื่อนขอร้องเลยทำร้ายฉันฉันเก็บแอปเปิ้ล
ฉันไม่สนขอคิว โอ้ยเจ้าบ้ามันแย่งฉันโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ๊ะโอ้ยน่ากลัว ฉันต้องหนีมาด้วยเนี่ย โอ้คุณหนีสองคนได้ดีกว่า
เฮ้ย
เอ๊ะ
เวลา
เฮ้ยตีมันในบ้านเจ้าของเกมไอ้เฮ้ยว้าว้าว้า ว้า ว้า บ้าฉันหมายความว่าไงเนี่ย แค่ฝันร้าย ไม่เป็นไรหรอกนะ ฮะ ตัวต่อไปอีโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมตัวเปลี่ยนสีวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวมันเปลี่ยนบ๊อบไปจัดการมันนะ เออเฮ้ยอู้ อู้กากเอ้ยโอ้กับกโก้เอ้ยโอ้ยโอ้ยหูฉันเออ เออพวกนายดูนั่นสิมันอะไรกันอ่ะ เดี๋ยวอะไรนะ โอ้ละ ดูฉัน เน่เน่เน่ว้าโอ้ยเ เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิไม่มีอะไรทำนั่งวนรถไปเนี่ยชิวกายมากโอ้ โอเคไม่ชิวกายแล้วโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก็บแอปเปิลเพื่อสำเร็จกินไอติม กว่าเออเด็กเว้ย โอ้ยนี่นะ วะนะวะวะโอ้ยนะนะนะ นะ ไอ้เวรเอ้ยลงไปหมดเลย โอ้ยเอาได้ไปกันโอ้ย ไม่ได้การแล้ว โอ้ยน้อยน้อย น้อยน้อย เฮ้ยจากนั้นตายยากเย็นจริงๆแก มี อะไรอีก เฮ้ย
แกคิดว่าโลกนี้มันจะจบแบบไหนกันล่ะ
ฮะ
เฮ้ยถอยมาก่อน แก ไม่มีใคร ช่วยใครได้ แกน่ะมันหน้าโง่ไม่เคยได้สองร้อยห้าสิบหรอก
แกเป็นตัวบ้าอะไรเนี่ยแกมันปีศาจ
ว่าจะมาฆ่าปีศาจเรื่องเหรอ นั่นตลกมาก นั่นโง่ที่สุด มันจบแล้ว
นั่นมัน เป็นวันที่ โง่เวะ โอ้ไม่ โย่เทเชล เทเชลนั่นนายอ่ะ นี่นายไม่รู้จริงเหรอ มันจบแล้วนะดูนั่นสิฮะ มันจบเหรอไหนดูหน่อยสิ โอ้ มันเรื่องเล็กๆนะเทเชลมันยังไม่จบหรอกเดี๋ยวฉันทำเองเดี๋ยวฉันแก้ไขปัญหาแบนมันอีกอ่ะ อืมแบนแบนเดี๋ยวทำไมแบนไม่ได้ อะไรกันเนี่ย แบนไม่ได้ เดี๋ยว คนนั้นเขาป้องกันทุกอย่างแต่จะหมายความว่าฉันแบนคนนั้นไม่ได้ใช่นายเป็นคนนั้นไม่ได้ เขามีระบบทุกอย่าง เขาคือแฮกเกอร์ที่ แข็งแกร่งที่สุด และนี่ก็คือจุดอวสาน
เดี๋ยวไงนะ
ฉันน่าสงสารจริงๆ แจ็ค ฉันน่าสงสารฉันจะแก้แค้นเอง เก็บเรียบร้อย
เกิดอะไรขึ้น จัดการให้มันจบสิ้นเรื่องนะมันก็แค่ผักกาด โดนไอ้ไอ้ ไอ้ นี่ฉัน ทำไมมันแข็งแกร่งอย่างนั้นล่ะ ทำไมแล้วทำไมมันกลับมาได้ ฉันสับสนไปหมดแต่ไม่เป็นไรนะมันก็แค่เรื่องกากาแค่รอดขึ้นมาได้เฉยนะ
แกน่ะไม่เข้า
ไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณเล่นปกติหรอก
โอ้ยจะบ้าเลย พลัง โอ้ยเอานี่ไปกัน
เออไปเล่าฉันแล้ว แก ต้องเจอฉัน
เดี๋ยวนะ จากล่างที่สเตททำไมเป็นสีฟ้าแกคือโกคูเหรอ
โกยังไงให้เป็นโกคูวะ มึงนั่นแหละไอ้เหี้ยมึงเนี่ย The Dark Lord จากช่องอารัมเบเกอร์
เดี๋ยวลากบอแล้ว
พูดมาก
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเบคอมเออแล้ววันนี้เป็นอีเวนท์ที่เออ strongest ที่สุดนะครับ ก็คือแข็งแกร่งที่สุดดูนั่นสิครับ นั่นคือคำล่าที่เราส่องได้ใช่กอง ดูสิครับ คุณคิดยังไงเหรอครับ คุณเทเชียว คิดยังไงกับมันเหรอ มันบ้าสุดๆไงเล่าฉันไม่มีวันอัปเดตได้เลยหรอก มันจะล้มเหลว ไอ้ไอ้ กลับมาวันเกิดตูครั้งที่แล้วแม่งเจ๊งไม่เป็นท่าเลย
ไม่ใช่ตอนนั้นสลอกเลยดิ นายมันโง่
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ทำไมเราฉันมี Robux อะฉันมี Robux หนึ่งร้อย Robux
เอาล่ะหยุดได้ทีหยุดโชว์หนึ่งร้อย Robux นั่นซะ
ทำไมอ่ะฉันจะเอานิ้วนี่แย่จมูกได้ไม่งั้นได้
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่ามองด้านล่างนะไม่งั้นไม่งั้นเราล่วงแน่ไม่งั้นเราล่วงแน่
เออ โอ้ชิบหาย
อย่าไม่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 
อืมสวยดีนี่หว่า
ในขณะเดียวกัน
คนขึ้นมา นะถนัดเลยเรื่องนี้นะนะเลยเลยนะ
เฮ้ย บวมเฮ้ย จะบ้าไหม
หลบตายไว้
ว่าเอ้ยอย่างทิพหายเลยมึงเป็นราชาเสียงไงเนี่ย อืมฉันจะลงแบบนิ่มนวลแล้วกันนะ จะลงไปแล้วนะเอาละ เทคสองละโอเคไม่เป็นไร อืม เออแกนี่มันตายยากจริงๆเลย
โอ้ไอ้เหี้ยไม่ฮะ เฮ้ย ไอ้บ้าเฮ้ย ใครบอกให้ทำอย่างนั้นกันแกมันแข็งแกร่งไหมแต่ฉันต้องจัดการแกแกไม่ควรอยู่ในเกมฉันจะต้อง
มึงเป็นใครวะมาสั่งกูเนี่ยมึงไม่ใช่อาจารย์
มันอยู่ที่พลังไอ้สัตว์ แต่ยังไงก็เถอะเออตอนนี้ฉันต้องการสู้แบบดิ่งเนียง
โอ้นั่นดีสำหรับนาย
นั่นแหละที่ฉันหมายถึง แต่ตอนนี้ฉันจะฆ่าแก ด้วยด้วยพลังของฉัน
ฮะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคแต่แต่มึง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 ไม่อันนี้ไม่ใช่เหรอมึงไปติดยาพิษเดี๋ยวมึงไปติดยาพิษมาในไหนอ่ะมึงอยู่ในเกมนะ
ฉันติดยาพิษ ไม่ไม่ไม่ ฉัน ไม่ควรฉันไม่มีอยู่จริง ฉันบอทไอ้เหี้ย
กูนี่เหวอเลย
ไอ้วงไม่มีหัว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เหี้ย
นะ อ๋อ
จะบ้า
เอาอีสักตั้งมึงเหรอ เยอะ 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 เยอะ
ไม่ ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
เจอนี่ซะแล้วโอ้ยพลังแห่งความยุติธรรมช่วยเหลือทุกคนได้ไม่ได้ก็ตาม
ไม่ ไม่ ไม่ยังได้อยู่นะไม่ ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนี้สิไม่ไม่ ได้ได้ได้ไม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังไม่จบไอ้ห่า